Nottingham S24
Nottingham
ผมบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวหนึ่งรุ่นที่ผมธันวานี่กล้าการันตีเลยว่าพี่จะหายางพาราดีๆ ที่นี่ที่ไหนไม่ได้ อีกแล้วครับท่าน เพราะตัวนี้เนี่ยมาบนพื้นฐานที่ว่าให้มิติการนอนของตัวโครงสร้างชั้นยางพาราแบบหนาแน่นมาก
ครับ
เบสด้านใต้จะเป็นตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่าเป็นตัวยางพาราที่เป็นการเซาะร่องเจาะรูทำให้เวลาพี่นอนแล้วมันจะได้รู้ถึงความเย็นที่มันสดชื่น
อะไรครับเนี่ย
เพราะยางพาราตรงนี้จะเป็นตัวโครงสร้าง
ครับ
organic foam นะจ๊ะและในกรณีแบบกันตัวนี้จะประกอบไปด้วยโครงสร้างยางพาราให้อีก
อืม
3 ชั้นชั้นที่
ครับ
1 เริ่มจากชั้นล่างขึ้นมาก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวโครงสร้างมิติยางพาราที่ในเรื่องของการตัดเรื่องของแรงกดทับ และในกรณีแบบกันยางพาราอีก 2 ชั้นด้านบนเนี่ยตัวชั้นที่ 3 ด้านบนสุดกับตัวชั้นกลาง
ครับ
มันจะช่วยในส่วนของตัวชั้นด้านบนที่ติดกับตัวผ้าผิวหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในการเก็บรายละเอียดทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้วเนี่ยมันจะเน้นไวต่อแรงกด
อืม
เน้นนุ่มหนืด เน้นการรองรับ เน้นความกระชับเข้าตามรูปหนังที่ดีที่สุด และในกรณีการไอตัวยางพาราตัวล่างที่อยู่ตรงกลางเป็นแฮมเบอร์เกอร์ตรงเนี้ยมันจะช่วยในการผลักดันขึ้นมาทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะได้บนพื้นฐานที่ว่าได้ความนุ่มจริง
ครับ
ได้ความเนียนจริง ได้ความอบอุ้มของกระชับ ที่พี่ไม่สามารถหาแบบนี้ใน Dunlopillo ได้ แต่พี่จะหาแบบนี้ได้กับในแบรนด์ Omazz ที่เป็นตัวละหลัก 80,000 90,000 แสนต้น
อ่า